แอนมาคุมน้องบอย ไม่ได้คุมค่ะ อย่างแล้วว่าขอบขอบคุณแล้ว แล้วขอบขอบคุณแล้ว ขอบคุณวันนี้เราพาไปเฮ็ดธุระแอนอดีซื้อ ที่ดิน
อยู่ที่บ้านเกิด
อยู่บ้านเกิดให้ให้คุณยายกับคุณแม่
ตอนตอนตอนแรกที่ทุกคนเห็นคลิปแม่อยู่ที่เราไปกินข้าววันนั้นเนาะบอกว่าสิรื้อบ้านย้ายสร้างบ้านให้ย้ายใหม่ก่อนก่อนสิเฮ็ดบุญกฐิน แล้วที่เนี่ยพอดีซอยซอยบ้านที่เป็นบ้านเกิดเนี่ยนะครับบ้านยายมันเป็นซอยแบบ อ่ามันบ่ได้ติดอยู่ติดถนนของหมู่บ้าน เป็นถนนคอนกรีตของหมู่บ้านแล้วคือมันต้องเข้าไปในซอยอีก
อืม
โดยซอยนั้นเราก็มารู้รู้ว่าเป็นถนนเป็นซอยที่แบบ ปันให้กันเที่ยวไหมครับญาติพี่น้องปันให้กันเที่ยวมันบ่เป็นถนนสาธารณะคือถนนนั้นมันก็เป็นแบบ มันก็เป็น ทุกคนสละเพื่อเที่ยวซื่อแต่ว่าในโฉนดมันก็เป็นที่ ของไผของมันอยู่ ผมก็เลยว่าแบบเอ้ยในอนาคตมันจะมีปัญหาหรือเปล่าถ้าเกิดว่ารุ่นลูกหลานสืบต่อไปอ่ะ
อืม
เออคือคือตอนนี้มันก็อยู่กับพี่น้องที่เป็น แบบพี่น้อง ข้านน้ำคนกันออกมานี่มันมันก็เว้ากันได้เนาะแต่ว่าในอนาคตถ้าเกิดว่ามีการ
ลูกหลานเหลนไปทางนั้น
เออลูกหลานเหลนหลอนหรือมีการขายต่อมือไปมันสิยากมันสิหาเดี๋ยวก็ต้องได้หาเดี๋ยวต้องได้ซื้อทางเขาอีก ก็เลยบอกว่า หาลองหาซื้อที ก็ไปหากันแบบด่วนๆ
หาด่วนด่วนเพราะว่าเรามีเวลาจำกัดในการที่จะสร้างบ้าน
ฟ้าวเออ เราเฮาก็บ่มี บ่ค่อยมีเวลาว่างพร้อมเราก็ต้องได้เริ่มสร้างบ้านเพื่อที่สิให้แล้วเสร็จก่อน
บุญกฐินพฤศจิกา
เดือน เอ่อ ก่อนพฤศจิกายนนะครับก็เลยได้ไปได้ที่ อยู่ตรงข้ามโรงเรียนห้วยเตยเลยก็คือที่ดินแปลงนี้นะครับก็คือสิเฮ็ดบ้านไว้
เราต่อ
ซ้ำสูงนะครับและที่นี่แฟนคลับเพิ่นฮู้ก่อนเฮาอีก เพราะว่าแม่ไปไล่สดขึ้นต้นมะขามแล้วเออมันเป็นป่าต้นมะขาม
อืม เตี้ย
นะครับแล้วก็ เจ้าของเก่าเพิ่นปลูกต้นจันผานี่ผมกำลังต้องการพอดี
คือก็ด้วยความโชคดีที่ไปพ้อเจ้าของเพิ่นพอดีเนาะ
แล้วก็เว้ากันคือเพิ่นจะขายอยู่แล้ว
เพิ่นก็แบบ ง่าย อืม เพิ่นอยากขาย
หนึ่งไร่ก็พอดี
แล้วแล้วที่สำคัญคืออยู่ติดบ้านยายเลยบ้านยายเตงน่ะ
อืมติดมันยาก
ติด ติดติดกันเลยรั้วเดียวกัน
เขาก็บ่ได้ห่วงอันนี้คือถามแล้วเนาะว่า แม่กับยายถ้าสมมติว่าไปเฮ็ดบ้านซื้อที่ใหม่เนี่ยบ่ได้รื้อบ้านหลังนี้ยายกับแม่สิไปบ่เพิ่นว่าไป
เออแล้วใครอยู่เราออกไงยายโอ
เออเขาก็เลยสิไป ตอนแรกคันคันเพิ่นบ่บ่บ่ออกไปจังซี่เฮา
อ๋อคิดยากเนาะ
เออแต่จริงๆหลังนั้นก็ไม่ควรทำลายหรอกคือคือถามแม่กับยายออกไปอยู่ทางพุ่นอย่างหน่อยญาติพี่น้องผู้ใดแบบ อันนั้นก็ได้ใช้ประโยชน์เออได้อยู่หันคือเก่า
ก็ ถือว่ามีพื้นที่ในการรองรับแขกแล้วนะคะสำหรับผู้ใดสิมาเอาบุญกฐินนำกัน
เออนอนเรือนหลังเก่าก็ได้หลังใหม่ก็ได้เห็นบ่ล่ะ
แม่นก็คือมีพื้นที่แล้วบัดนี้ก็ก็โล่งก็สบายใจแล้วมื้อเช้านี้ก็ไป ไปเซ็นโอนที่แล้วเรียบร้อยนะคะก็เป็น เป็นของเฮาแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแม่เคลียร์เคลียร์ต้นไม้
พื้นที่
ฟ้าวหลาย
ซอให้รางวัลคนเก่งหน่อยวุ้ยเพิ่นฮอดบ่ขอบคุณ
ฟ้าวฟ้าวหลายก็เลยบ่ได้อั่นถ่ายรูปให้เบิ่งซี้แหมค่ะว่าแบบ เออมื้อนี้ก็ แม่ก็ทรงดีใจอยู่หน้าตาเลาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดี
นี่เห็นบ่นี่ถ้าเพิ่นยังบอกเลยนี่ซอให้รางวัลคนเก่งหน่อย
ให้แล้ว
เจ้าไปจัดการให้ทุกอย่าง
<laughs> ท่านบอก
คือคือเพิ่นบ่รู้ยินบ่รู้เลยเด้แบบ
คือคุยทุกอย่างพี่บอยยังคุยให้อ่ะหนูยังไม่ได้คุยเลย
ซุปเขียจ้าป่นป่าไปแล้ว
นะ
ซุปเขียยั่วยั่วซุปเขีย
เนี่ย มีซุปบะเขีย
นะ ซุปเขีย
อืม กินกับข้าวเหนียวฮ้อน
เบ้อ วิ่งไปจิโก้ให้ เอาครับเอาครับโอ้ยเอาเด้อเอาใส่ให้ใส่ให้ครับ
ๆเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ
อีหลี
ยั่วยั่ว
โอ้ย
บ่ได้เอาน้ำจิ้มให้
อือ
<laughs>
ซื้อบักหลาย
เก่งอ่ะตัง
ใช่ไหมครับ
ยาย จ้า ตำแก้ว มีแต่แนวเผ็ดเผ็ดเป็นกินได้บ่
โอ้เจี๊ยบอันนี้
เออแก้วพริกโอ้บ่แหลกพี่น้อง
อันนั้นเจียวนี่ตัวมันแซ่บ
แม่แก้วเขียวของเลยคุยรดเด้อเอาข้าวเหนียวคุยเลย